ศิธาไม่กลืนน้ำลายตัวเอง ถ้าไทยสร้างไทยไปร่วมรัฐบาลสลับขั้ว จะไม่ไปด้วย นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย เปิดใจถึงจุดยืนของพรรคว่าจะร่วมรัฐบาลรวมกับพรรคเพื่อไทย หรือจะเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคก้าวไกล ทางพรรคนั้นยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน แต่มีจุดยืนว่ายืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยอยู่แล้ว ด้วยการสนับสนุนพรรคที่ได้เสียงข้างมากอย่างก้าวไกล แต่เมื่อเพื่อไทยกลายเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งก็มีทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยได้เจรจาพูดคุยกันจนได้ข้อสรุปว่าพรรคเพื่อไทยขอแยกตัวออกจาก แปด พรรคร่วม ซึ่งพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวถอนตัว ก็มีการนำนโยบายที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู เดิมไปดำเนินการต่อไป หากเป็นเช่นนี้พรรคก็สามารถร่วมงานได้เพราะไม่ถือว่าขัดกับจุดยืนของพรรค แล้วก็มีนโยบายที่ตรงกัน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเพื่อไทยประกาศจะไม่ดึงสองลุงเข้าร่วมรัฐบาล ก็ต้องรอให้เพื่อไทยนั้นมีความชัดเจนในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลก่อน นาวาอากาศตรีศิธาทิวารี แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทย ได้ออกมาโพสต์ เมื่อพรรคประกาศรอสัญญาณพร้อม สลับขั้วย้ายฝั่ง ผมก็พร้อมมากเช่นกัน แต่เสียดายเลขสมาชิกพรรคลำดับที่ ศูนย์เก้าเก้า กับสงสารความรู้สึกของน้องๆคนรุ่นใหม่ ที่ได้ทำงานร่วมก่อร่างสร้างพรรคมาด้วยกัน ผมได้พูดคุยกับคุณหญิงหน่อย ตั้งแต่ให้มาช่วยทำพรรควันแรกแล้ว ขอทำพรรคการเมืองให้เป็นที่พึ่ง ที่หวังของประชาชน และยึดหลักการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมากับพี่น้องประชาชน เพื่อให้การเสียมารยาท เสนอ Advance เอ็ม โอ ยู ของผม ไม่เป็นการกลืนน้ำลายตัวเอง ผมเชื่อว่าเป็นวิธีเดียวที่จะขุดรากถอนโคนเผด็จการ ให้เลิกยุ่งเหยิงกับประชาธิปไตย ผมขอยืนยันในหลักการเดิม ถ้าไทยสร้างไทยไป ศิธาไม่ไปครับ